สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา วันนี้ส่องแม่กอพ่อทินฮักอีสานบ้านเฮาวันนี้พ่อทินสิพา พ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้มาแกงเที่ยง ยามมันว่านเขายามมัน อันนี้ยามมันฮอดฤดูกาลว่านเขาต้องไปหาหน่อไม้มาพุดที่โน่นนั่นกัน หาสิพาไปหา หามาแม่ก้อนผู้แกง แม่ก้อนบ่ได้มาแต่ในบ้านวันนี้ หากินน้ำปลาแม่พ่อพี่น้อง นี่พี่น้องหน่อไม้ ที่บ้านเฮานี่ล่ะ เพราะนี่ไปหาไก่หากวางยังหรอก นี่นอนนึง นอนนี่พ่อไข่กลัว น้อยน้อยดินพี่น้องมันกำลังจะเกิดพี่น้อง แกงหวานๆเนี่ย อ๋ออร่อยมาก ก็น้ำมันที่บ้านพี่น้อง ห่อหนึ่ง
ต้องหนอมันพอ
อ๋อหาได้หลายนะ บ้านเฮา
แกงกินสองคน
สมาชิกหลาย ไปมาพี่มาอีกพี่ พี่น้อง หน่อ โป่งใหม่ๆออกมา ฝนตกมันก็โป่งหน่อไม้ พี่น้องหน่อใหญ่ โอ้ขาวๆอวบๆเป็นตาแซ่บเจ้าจีเลย มาขุดกินนวลพี่น้อง มันจะเอาอะไรมาใหม่เดี๋ยวเอามาลองขุดกินนวลลองเบิ่ง ไว้ใส่แกงมาใหม่ นี่พี่น้องขุดกินนวล มันคล้ายๆกับขวยอันขี้โปมเฮานี่ล่ะ กินนวลไปปนไปกวาดพี่น้องยามนี่ ยาม ไถนาบ้านเขานี่ ขวยมันต้องขุดไกลๆ มันขุดตัวขวยแล้วไปซับมันโลด มันเอาขุดอัน ต้องขวยมัน ขุดที่ไกลๆเนี่ยก็คอยขนลงมา มีลูกตัวพี่ตัว ก็มันออกแล้วบ่ โอ้นี่เด้ พี่น้องมันจะนอนบ้านเฮานี่มันแม่ไข่งามนี่ เดี๋ยวตัวนึง นี่พี่น้อง สองตัวแล้วข้าวเดียวบ่อึด อยู่แนวกินบ้านเฮา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อถินหาหน่อไม้เมียกอก็ไปหามาตืมสิแกงกินแซ่บๆกินนำกันเด้อลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน
หน่อไม้คืองาม
หน่อไม้งามหลายผมมีแต่นอนนั่งดิน
นั่งดินนี่นะเออ
แกงก้อยก็เป็นเด้อนี่ นี่ล่ะหาเบิ่งนำกันลูกหลานเลยพ่อแม่พี่น้อง
ทำไมเนี่ยต้มก่อนแล้วเนาะเขายังแกง
ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็เบิ่งอยู่บ้านไกลกันก็ได้ก็ต้มเบิดนั่นล่ะ
ไม่มีก็ นั่นหน่อไม้ยังเนาะที่เขา ปอกเป่าเขาแกงเลยนะ
บ่มีดอก
ไผ่อิหยังก่อนนะ
จักข่อยมีแต่ต้มเบิดนั่นล่ะ
นี่แบบหนึ่งมันปอกปั๊บมันแกงได้เลย
แซ่บเด้อลูกหลานเด้อนี่เด้อ หางจากห่างเหินกันไปเหิงเติบ ยากน้ำมันน้ำหยัง เรื่องของมันมันก็ยากน้ำมันล่ะ บานสิมาหาหว่านข้าว แถวพัฒนาถึงแล้ว อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนลูกหลานเอ๋ย โอ้ย ต้มแกงแล้วก็ก้อยผัดก็เป็นคือกัน
พี่น้อง
แกงแซ่บๆแกงแซ่บๆตัว
มันต้องจักนำหมู่เนี่ย
จักนำมันตัวบ่จักสิจั่งใด
ข้ากินข้าวทุกข้าวจากนี่นะ
ยัง
เป็นบาง
ขาวจนพูน
พี่น้องเลย พักกับมาล้างล้างเขาก็ไปต้มมันแกง
จักหน่อไม้บานเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ลูกหลานคันไผจักบ่เป็นนี่ แกงหน่อไม้แซ่บหน่อไม้สดๆสับมาแต่กอเดียวนี่ อยู่ไร่อยู่นาเฮานี่ล่ะ บ่ได้ซื้อหรอกของกินของอยากตกเดือนหาฟ้าหกมาแล้ว แกงตัวนี้ก็ไว้ซุ่มสิต้มผัดนำ หม้อเดียวก็ได้บักหลายเด้อ มาเด้ออ้าย ประหยัดบ่ เอาจักหน่อไม้ซุ่มต้มแล้วก็มี ตัวนี้สินึ่งใส่ถุงไว้อ้ายอยู่กรุงเทพฯ เอื้อยอยู่กรุงเทพฯพุ่นล่ะนี่ หรือว่าแฟนคลับผู้ใดอยากก็มาเอามามื้อนี้ คันมามื้ออื่นบ่ได้เด้
ตรงที่อยู่ว่ามีก็สิส่งให้
หนึ่ง
โอนเงินมาทางเลขบัญชี
ทีนี้ตัวเฮานึ่งเฮาก็ใส่ถุง ฝากไป
บัญชีกรุงไทย พงษ์สิทธิ์คีรีเขียว
แม่ฝากเฮ็ดหยังของข่อยมีซื้ออยู่ โอนเงินมาบ่ให้ซื้อหรอกเอาแต่ค่าส่ง ไป ตำพ่อใหญ่ตำ ไปแกงให้กิน หลานก็นอน พ่อหลาน โอ้ย ได้สิรุดใส่แขว
ตำย่างพี่น้อง ตำนี่ แกงหน่อไม้
ลูกมันมันนี่น่ะ
น้ำบอกซะน้ำ ยังเหลือไว้
น้อยแกงใส่ใบขิง เดี๋ยวแกงใส่ยะนาง กำลังปรุง โอ้ ไม่นำมาหรอก เสียงรถปั่นเขาปั่นน้ำ โอ้ หลานกับพ่อหลานโยมมากวยน้องแกงละหวานน้ำพริกลงก็พริกบ่ตำพริกล้อเขาเอิ้น หัวตะไคร้ เอาเรื่องแบบเจ้าของสวนมาเลย เขาบอกพี่เขาปลูกเอง
น้ำยะนาง
อ้าว ล้วนซะก่อน ยกลงใส่ก็คือเดือดโลดหม้อ
มีความหอนมันนี่ เออ บักพริก
แกงหน่อยสดๆ ลูกหลาน โอ้ เจ้ากันบานนี่ จังเอาเขายะนางลง ก็เอายะนางลง เออ ย้อนบักอื้อบานเฮา ปลูกอยู่โพนบักพริก
ฟังเสียง
โอ้ เป็นตาแซ่บหลาย สิกินเพื่อลูกหลานอีกนะ ยะนางใส่ บ่มีผักกะแยง บ่มีผักอีตู่มื้อนี้ โอ้ คนเอาให้เอาไปละ โอ้ เจมเป็นตาแซ่บพุ่นเห็ดปวก ซีมบ่ซีมก็คือสิแซ่บแล้วล่ะ ลูกหลานเอาอยู่ไปกินเนาะ เอา จักมาอยู่หยัง โอ้ คือเป็นตาแซ่บเว้ยพุ่นน่ะ เอาแบบตัวๆ มื้อนี้
อย่าหลงมาไงพอกได้
ไหนดอก ดองเอ้ย
ลองเดา
เอามาเด้อพี่น้อง
พี่น้องลูกหลานสุขุทุกคนเด้อ บัดนี้แกงแล้ว โอ้
แกงแล้วบัดนี้
โอ้ ตู้อาขนาดเพิ่น
กินแบบบ้านๆ เลย โอ้ย ต้มผักหน่อยนะ แกงหน่อไม้ ไม่หยังลูก
นั่นก็สุขุ
ที่มันหวาน
อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่กรุงเทพกรุงไทย พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
ที่ร้อนนี่มันสุกแล้วมันบ่เผ็ดบ่ มันก็งาม
เบิ่งนำกันกินนำกันพี่น้อง เริ่มติดตามช่องของประเทศไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากกับลูกหลานฝากไม่กินโอ้ยต้องกินกินมันหลาย
สลิดบางบ่อ
มันก็ตั้งเขาสิฝากมาว่า หวานหลายกินบ่หวานก่อนความเมา
พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อาจารย์มาจับไปที่หลังมันบอกโอ๊ยตั้งมันมี ตักน้ำที่มันบอก เออหอม
เขาก็พูดมันที่หวังใจแล้วหลายคนที่หวังใจ
หลงหอยอยู่ของคุณโอ้ย
มาคุณหนาจังใจพี่น้อง
ปนเนี่ยมันแล้วแต่กุจี
อื่นสิปน
ปนแต่กุจีกินน้ำกัน
เหมือนคุณจีคนละอย่างกัน
เอ้า ตามน่ะ
คูณ
ชักกับคืนนี้ไม่หูเหมือนกันจ้ะ
โอ้คืองามแต่ปลาสลิด ฮะ หอมพอดูเว้ย
ว่ากินว่าหัน
เจ้ากินปลาสลิดบ่ ปลาสลิด
ขอบคุณหลายๆลูกหลานนะไม่
ชิมแล้วมีก้อนที่ไหน
น่ากิน
ต้องเสีย
ไม่รู้กระโดด โอ้ย หอม มีขอได้มาเห็ดปลา ปลาเค็มเอาหรอ โอ้ยมันจ้างไม่มีไว้ มาเด้อเจ้าโลเอ้ย งานที่อ่ำบ่ กล่องหลากใส่กล่องกันมาพี่ นี่ มาพี่เมียก่อน
ข้ามาเสพกิน
มันก็เสียบแล้วปลาสลิดปลาหาอย่างนี้เชียว ปลา น้ำรึก
เอ้ย แล้วเดี๋ยวแมวจะเขากิน
เดี๋ยวแต่มันห่อนเลย
มันหอนแน่บ่ล่ะ โอ้ย ร้านอยาก แซ่บอยู่บ่
เสพอยู่ที่แต่ไม่กิน
ห่วย
มาเย็นลงหลานเนาะ
เอาจงใหม่ตัวนึงเนาะ มากินมีแต่แนวหอนๆโอ๊ะ ข้าวหุงก็มีเด้อ ดูหน้า ขาดน้ำปลาลมมา โอ้ย โอ้ยไม่กินหรอก มาเด้อกินแกงมาใหม่เอาใหม่แน่ติ โอ้ยแซ่บหลายลูกหลาน ดูดีแม่งทุกผู้ทุกคนเด้อ อย่าลืมติดตามช่องแม่กอปฏินักอีสานบ้านเฮา หาแต่แนวกินอีสานบ้านเฮานี่ก็ไม่เบิ่ง พ่อจะกินหนาจ้าลูกหลาน
สวัสดีจ้าแม่ก้อยมา